มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนำเสนอความก้าวหน้า โครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษา และพัฒนากำลังคนขั้นสูง ประจำปีงบประมาณ 2567 วันที่ 23 เมษายน 2568 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐติพงศ์ อู่ทอง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทร.ธัญบุรี เป็นประธานเปิดการนำเสนอความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษา และพัฒนากำลังคนขั้นสูง ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมสงฆ์ธนาพิทักษ์ มทร.ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือสปอว.จำนวน 4 ล้านบาท มีการนำเสนอการติดตามผลงานดำเนินงานระยะ 10 เดือน ถือเป็นเวทีสำคัญที่สะท้อนศักยภาพของมทร.ธัญบุรี ในการผลักดันส่งเสริม สนับสนุนผลงานวิจัย และนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง เป็นการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ที่ทำหน้าที่เร่งพัฒนาธุรกิจ และผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยีในมหาวิทยาลัย ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถบริหารกระบวนการเร่งพัฒนาธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการนำเสนอจำนวน 2 โครงการได้แก่ 1. โครงการการยกระดับศักยภาพทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเป็นระบบ ที่ตอบสนองการขับเคลื่อนงานวิจัยของมหาวิทยาลัย กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม และ 2. โครงการการยกระดับหลักสูตรการเป็นผู้ประกอบการนวัตกรรม อย่างเป็นระบบที่ตอบสนองการขับเคลื่อนงานวิจัยของมหาวิทยาลัย กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยี และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการ ผลงานและพื้นที่นวัตกรรมได้แก่ โซน Innovation Startup โซน The IP Launchpad Zone โซน RMUTT Driving Global Research โซนการนวดแผนไทยจากบัวสปา คณะการแพทย์บูรณาการศูนย์รังสิต โซนผลิตภัณฑ์ด้านเกษตรและอาหาร จากคณะเทคโนโลยีการเกษตรศูนย์รังสิต เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะนำไปสู่การปรับปรุง พัฒนา และยกระดับโครงการให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับเป้าหมายของประเทศอย่างยั่งยืน
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประชุมคำพุทธนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนอยู่ภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ นวัตกรรม ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับเป็นในเรื่องของหินเทียมนะครับซึ่งหินเทียมอันนี้ทำมาจากเปลือกหอยผสมกับ วัสดุเหลือทิ้งซึ่งเป็นพลาสติกจากชุมชนนะครับ อันนี้แนวคิดในเรื่องของการทำหินเทียมจากเปลือกหอยกับพลาสติกเหลือทิ้งเนี่ย ได้มาจากการที่เราลงพื้นที่ชุมชนแถบชายทะเลเราจะเห็นว่าชุมชนแถบชายทะเลเนี่ย ในชุมชนเองจะมีขยะที่เป็นพลาสติกเนี่ยจำนวนมาก และขยะพลาสติกพวกนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนื่องจากว่าขยะพลาสติกพวกนี้มันมีไอเกลือปะปนอยู่ เวลาที่เขาไปรีไซเคิลในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะทำให้เครื่องจักรเกิดการเป็นสนิมเสียหาย ก็เลยไม่นิยมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ พลาสติกในชุมชนก็เลยเอาไปเผาทิ้ง วัสดุเหลือทิ้งอีกอันหนึ่งนะครับที่อยู่ชายทะเลก็คือเปลือกหอย ซึ่งเปลือกหอยมีหลากหลายชนิดมากนะครับเนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมมีร้านอาหารเยอะมีโรงแรมมีอะไรเยอะแยะไปหมด เพราะนั้นมันก็จะมีเปลือกหอยที่เหลือทิ้งจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย คุยกับชุมชนว่าเราควรจะมาทำอะไรดีที่ง่ายนะครับ และก็ต้นทุนที่ไม่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นชุมชนที่เราไปสนับสนุนก็เลยมี เครื่องจักรนะครับ ในการที่จะขึ้นรูปเป็นหินเทียมด้วยความร้อนหินเทียมเนี่ยเราใช้วิธีการปั้นมือได้นะครับ โดยการ หลอมพลาสติกกับ เศษขยะพลาสติกบดย่อยกับเปลือกหอยเนี่ยนะครับหลอมเข้าด้วยกัน พอเป็นร้อนแล้วมีลักษณะคล้ายดินน้ำมัน เราก็เอามาปั้นก้อน เราอาจจะปั้นก้อนโดยอัดลงในแบบหรือปั้นด้วยมือก็ได้นะครับ เราก็ได้เป็นหินเทียมขนาดต่างๆนะครับ จุดเด่นของหินเทียมพวกนี้ก็คือเราสามารถที่จะเอามาทำเป็นส่วนหนึ่งของวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็คือถ้าเป็นหินขนาดอย่างเงี้ยนะครับ เราเอามาทำผสมกับคอนกรีตนะครับ เราก็ได้ ไปเทเป็นบล็อกปูพื้นบล็อกก่อผนังนะครับ หรือเป็นวัสดุต่างๆ ที่มันเป็นน้ำหนักเบา เป็นมวลเบา เพราะว่าหินจะมีน้ำหนักเบาหินเทียมจะมีน้ำหนักเบากว่าหินจริง ซึ่งเป็นหินธรรมชาติหรือว่าน้ำหนักเบากว่าทรายนะครับ เพราะนั้นเราก็จะได้เป็นวัสดุก่อสร้างที่มีน้ำหนักเบา อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เอาไปทำเป็นวัสดุก่อสร้าง เราไปทำในงานจัดสวนเลยก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่าก้อนหินที่ขนาดต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปจัดสวนได้เลยนะครับ และการจัดสวนโดยใช้หินเทียมพวกนี้ถ้าเรายกตัวอย่างถ้าเราจัดสวนบนดาดฟ้าเนี่ยเราก็ทำให้เห็นว่าดาดฟ้าเราเนี่ยไม่ต้องรับน้ำหนักมากนะครับ แล้วก็ไม่สกปรกไม่เปื้อน เพราะว่าหินเทียมไม่ได้เสื่อมสภาพไม่ได้มีการ เสื่อมสภาพจาก UV หรือว่าจากวัสดุต่างๆนะครับ แล้วก็การที่เรา จุดเด่นอีกด้านหนึ่งก็คือเรา control น้ำหนักของหินเทียมให้มันมีน้ำหนักนะครับ ขนาดไหนก็ได้ตามต้องการ เนื่องจากการที่ใช้ เปลือกหอยเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราใช้พลาสติกอย่างเดียวเนี่ยมันจะลอยน้ำได้ ถ้าเราจัดสวนด้วยหินเทียมที่เป็นพลาสติกอย่างเดียวเนี่ยพอโดนน้ำมาน้ำท่วมอะไรมันก็จะลอยไปกับน้ำหมด แต่ถ้าเราใช้หินเทียมของเราเนี่ยเราสามารถที่จะ จัดสวนได้โดยที่น้ำมาก็ไม่ไหลไปกับน้ำนะครับ และเราสามารถที่จะ control ความหนาแน่นให้มากน้อยต่างกันตามที่เราต้องการได้นะครับ ปัจจุบันนี้ ก็ได้มีบริษัทนะครับที่ได้ นำผลงานไปใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ได้มีการ ของงบประมาณสนับสนุนจากวช.เพื่อจะทำในเชิงพาณิชย์นะครับ เป็นทุนของ SF ของวช.นะครับ แล้วก็คาดว่าในปีนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์หินเทียมออกมาจำหน่ายนะครับในท้องตลาดครับ ราคาตัวนี้เราก็คิดเป็นกิโลนะครับ ก็กิโลเท่ากับหินปกติทั่วไปน่าจะเป็นกิโลละ10 บาท 20 บาทก็ได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสีนะครับ ที่เราว่าสีสันธรรมชาติ หรือว่าไม่เป็นธรรมชาติแค่ไหน มันก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามด้วยนะครับ หินเทียมนะครับจากพลาสติก ผสมกับเปลือกหอยนี้นะครับ เราได้ส่งเข้าไปประกวดงานที่เซี่ยงไฮ้นะครับ เราก็ล่าสุดที่ผ่านมาเราก็ได้เหรียญทองนะครับ แล้วก็เป็น จากที่เซี่ยงไฮ้โดยการที่ร่วมมือกับบริษัทวัสดุนิยมจำกัดนะครับ ในการที่ส่งผลงานนี้เข้าประกวดนะครับ แล้วก็ได้มีการนำไปประกวดที่ ของวช.ที่งานวันนักประดิษฐ์นะครับ อันนี้เราได้ เหรียญเงินมานะครับ ก็ล่าสุดก็เพิ่งส่งไป2งาน และอนาคตก็น่าที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะเป็น option หินเทียมเวอร์ชัน2 3 4 ที่จะส่งออกสู่ท้องตลาด แล้วก็ได้อาจจะส่งไปประกวดต่อนะครับผลิตภัณฑ์ที่มีจุดเด่นในด้านของการนำวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าวัสดุชีวมวลนะครับ ก็คืออย่างเช่นพวกฟางข้าวนะครับ พวก แกลบพวกชานอ้อย พวกซังข้าวโพดหรืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ที่มันเป็นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร ปกติ ชาวเกษตรกรเนี่ยจะเป็นการเผานะครับ ซึ่งจะทำให้เกิด PM 2.5 นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ทางรัฐบาลเรารณรงค์ในเรื่องของการลดการเผานะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์อันนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วการที่จะ ทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาเนี่ย เราถือว่าเป็นการ เป็นนวัตกรรมนะครับ ที่เป็นการ upcycle นะครับใน เครื่องจักรที่เหมาะสมเรียกว่าเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับชุมชน ก็คือใช้เครื่องจักรที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วชาวบ้านทำได้เองนะครับ เราโดยการที่นำ พวกชีวมวลนะครับชีวมวลหรือว่าวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเนี่ยนะครับมาขึ้นรูป ร่วมกับกาวนะครับกาวอันนี้เราขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้เป็นกาวแบบธรรมชาติ หรือว่ากาวจากเคมี ถ้าเราต้องการให้มีความแข็งแรงที่สูงนะครับเหมือนกับไม้ที่ใช้ในงานโครงสร้างเนี่ยเราก็ใช้กาวเคมี ซึ่งมีจำหน่ายในท้องตลาด ซึ่งเราก็เลือกใช้กาวที่ไม่มีการปลดปล่อยฟอร์มาลดีไฮด์นะครับก็คือถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ปกติเราจะเห็นว่าการที่จะเอาเศษพวกวัสดุทางการเกษตร หรือว่าฟางข้าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยมาอัดขึ้นรูปอ่ะเราจะเห็นว่าอัดในลักษณะที่เป็นแผ่นและลักษณะที่เป็นเหมือนไม้อัดทั่วไป แต่ผลิตภัณฑ์ของเราจะเห็นว่าเวลาเราอัดขึ้นรูปมาเนี่ยเราจะอัดขึ้นมาลักษณะเหมือนเป็นท่อนไม้ ซึ่งยังไม่มีในประเทศยังไม่มี และต่างประเทศก็ยังไม่ค่อยเห็น ถ้าในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นลักษณะของไม้กัญชง อันเนี้ยคือไม้จากการกัญชงที่เหลือจากการลอกเปลือก ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตรเหมือนกัน เราจะเห็นว่าพออัดขึ้นรูปมาเนี่ยจะเป็นลวดลายที่สวยงาม อันนี้จะได้รับความนิยมในต่างประเทศ โดยเฉพาะในทางแถบยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ในทางยุโรปอาจจะมีการสั่งผลิตจากที่ไทยแล้วก็ไปขายที่ต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นช่องทางของธุรกิจไม้อัดจากชีวภาพพวกนี้นะครับ แล้วก็ โครงการนี้เราได้เริ่มทำมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ในปี 2022 เนี่ยเราได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ในการประกวดนะครับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากสินค้าเกษตรไทย เป็นนวัตกรรมที่ไม่ใช่อาหารนะครับ เราเป็นนวัตกรรมเดียวฮะที่ไม่ใช่อาหารที่ไปแข่งขันกับเขานะครับ แล้วก็จัดโดยกรมการค้า ต่างประเทศนะครับ กระทรวงพาณิชย์ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่การันตีรางวัลในประเทศนะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลที่เราไปประกวดที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่ญี่ปุ่นเราก็ได้เหรียญทองกับได้รางวัลพิเศษจากไวโป้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านะครับ ทั้งในต่างชาติเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการที่นำวัสดุที่เป็นไบโอเป็นวัสดุชีวภาพเนี่ยมาใช้เป็นวัสดุก่อสร้างในปัจจุบัน ซึ่ง ข้อดีของการนำมาใช้เนี่ยเรานอกจากที่จะช่วยในด้านสิ่งแวดล้อมช่วยลดปริมาณขยะเหลือทิ้งในท้องถิ่นแล้ว ยังเป็นเทรนด์ของการที่ลดคาร์บอนนะครับ หรือว่าในเทรนด์ของ carbon footprint เพราะว่าในงานก่อสร้างเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมอันดับหนึ่งที่ปลดปล่อยคาร์บอนนะครับ และในปัจจุบันก็เริ่มมีการที่จะใช้วัสดุ low carbon โดยการวัสดุที่จากไม้จากธรรมชาติเข้ามาทดแทนคอนกรีต หรือว่าทดแทนปูนซีเมนต์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับของนวัตกรรมนี้นะครับ ช่องทางการติดตามก็จะติดต่อทางด้าน เบอร์โทรโดยตรงก็เป็น 0816654755 นะครับ หรือว่าเป็นของภาควิชาก็เป็น 025493410 นะครับ แล้วก็ที่ง่ายสุดก็เป็น เพจ Facebook มีทั้ง กลุ่มที่เป็นกลุ่มกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ แล้วก็เป็น เพจ Facebook ของหน่วยวิจัยนะครับ หน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิรอดทุกข์นะครับ เป็นนักศึกษาปริญญาเอกจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ สาขาเคมีประยุกต์ครับ นวัตกรรมตัวนี้ครับจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่สามารถใช้ซ้ำได้ เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติของน้ำมัน bio oil นะครับ หรือเรียกว่า Polycat นะครับ ซึ่งมาจาก Polymer Catalyst นะครับ ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำมาจากโพลิเมอร์ครับ คือเราต้องการที่จะสังเคราะห์ตัวเร่งปฏิกิริยาที่สามารถที่จะนำไปใช้ซ้ำได้ แล้วก็มีเร่งปฏิกิริยาที่สูงนะครับ จุดเด่นของนวัตกรรมของตัวนี้นะครับ ก็คือมีประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยาที่สูง และก็ง่ายต่อการนำไปใช้ซ้ำในขณะที่ ยังคงมีประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยาที่สูงครับซึ่งมากกว่า 10 ครั้งครับตอนนี้นะครับกำลังศึกษาในการ up scale เพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตครับเราจะนำตัวเร่งปฏิกิริยานี้นะครับไปใช้ในปฏิกิริยาต่างๆครับเรายกตัวอย่างเป็นการเพิ่มคุณสมบัติของน้ำมัน bio oil ครับโดยเราจะนำตัวเร่งปฏิกิริยานะครับใส่ลงไปในน้ำมัน bio oil ครับหลังกระบวนการไพโรไลซิสหลังจากนั้นนะครับน้ำมัน bio oil ตัวนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติที่ดีขึ้นครับในแง่ของมีปริมาณออกซิเจนที่ต่ำลง และก็ มีจุดวาบไฟกับความถ่วงจำเพาะที่สูงขึ้นครับเราต้องการที่จะพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาตัวนี้นะครับให้สามารถนำไปใช้กับปฏิกิริยาต่างๆ ได้หลากหลายชนิดนะครับเนื่องจากเราสามารถที่จะ modify ตัวพื้นผิวของตัวเร่งปฏิกิริยาตัวนี้นะครับได้กับ metal catalyst ได้หลากหลายชนิดครับตัวอย่างเช่นการปฏิกิริยา hydrodeoxygenation ปฏิกิริยา dehydration ปฏิกิริยา oxidation รางวัลระดับดีนะครับจาก การประกวด นวัตกรรมของสำนักงานงานวิจัยแห่งชาติครับเมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็มี รางวัลระดับดีมากนะครับในการประกวดนวัตกรรมของมหาลัย RMUTT ครับตัวเร่งปฏิกิริยาตัวนี้นะครับจะมีกลุ่มเป้าหมายที่นำไปใช้ก็คือเป็น โรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ สารเคมีเพิ่มมูลค่าของสารเคมีครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ น้ำมันการเขาเรียกว่าการเพิ่มคุณสมบัติของน้ำมัน bio oil ครับช่องทางการติดตามพวกเรานะครับ สามารถเข้าไป ได้ที่ Facebook Polymer Colloid Lab RMUTT ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายจิติพัฒน์ออมสินสมบูรณ์ครับ
ดิฉันนางสาวอรยากุลวงศ์ค่ะ นักศึกษาปริญญาเอกมทรธัญบุรีค่ะ
แนวคิดของเรานะครับผมเนื่องจากประเทศไทยอะครับมีสภาพอากาศที่ร้อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีฝนตกค่อนข้างมากครับ เราก็เลยพัฒนาตัวสารเคลือบที่สามารถได้ทั้งสะท้อนความร้อน แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิได้ แล้วก็สามารถป้องกันเชื้อราที่เกิดจากฝนตก แล้วก็ทำให้ อุปกรณ์นะครับไม่เกิดการเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วครับผมที่เราเน้นตอนนี้ก็จะมีเสื้อผ้าครับแล้วก็อุปกรณ์กลางแจ้ง อย่างเช่นที่ทำด้วยเหล็กแบบนี้ครับ metal sheet หรือว่าพลาสติกอะไรแบบนี้สามารถเคลือบได้ทุกพื้นผิววัสดุครับ
จุดเด่นของงานนี้นะคะ เราสังเคราะห์สารสะท้อนความร้อนชนิดใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการสะท้อนความร้อนสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าเรามีการสังเคราะห์ตัว block copolymer จาก biomonomer ค่ะ
ตัวสารเคลือบของเราอะครับจะประกอบด้วย 2 ส่วนครับผมในส่วนแรกเราจะสังเคราะห์สารสะท้อนความร้อนขึ้นมาครับอย่างที่บอกไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะมาจากโพลิเมอร์ครับซึ่งโพลิเมอร์เราได้จากไบโอโพลิเมอร์ครับผมตอนนี้เราได้ทำงานร่วมกับบริษัทครับผมแล้วก็เพื่อขยายให้ได้ในระดับ Pilot Scale ครับผมแล้วก็เอาไปใช้งานจริงครับ
เราได้รับรางวัลนะคะ iNewGen นะคะจากวชค่ะ ปี 2025 ค่ะ รางวัลที่ 3 ค่ะ เป็นการประกวดเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมค่ะ
ประโยชน์และการใช้งานนะครับ ประโยชน์ก็คือสามารถ สะท้อนความร้อนสูงได้ครับ แล้วก็ผ้าหรือวัสดุที่เราเคลือบอะครับ สามารถกันน้ำไม่เปียกน้ำครับ แล้วก็ต้านเชื้อจุลินชีพ ต้านเชื้อราอะไรได้ครับผม ส่วนการใช้งานนะครับ เราสามารถทำด้วยการ dip coat ก็คือเอาผ้าหรือเอาวัสดุที่เราต้องการเคลือบอะครับ ลงไปจุ่ม หรือว่าทำเป็น spray coating หรือว่าทำเหมือนสีเอาไปทาก็ได้ครับผม รถยนต์ตอนนี้เรากำลังพัฒนาครับผมอาจจะมีสูตรเพิ่มเติมขึ้นมาครับผม เสื้อผ้าพวก metal sheet พลาสติก แล้วก็ตัว โรงเรือนครับผมสำหรับบุคคลที่สนใจนะครับ ติดตามได้ที่ Facebook นะครับ Polymer Colloid Lab -RMUTT ครับผม
สวัสดีครับผมนายอภิสิทธิ์เหมือนเมืองนะครับมาจากวิศวกรรมศาสตร์ครับสาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับที่เราเนี่ยครับได้ไปทำงานร่วมกันกับรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้ครับในปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้คนเนี่ยครับเดินตรวจวัดไปตามทางครับซึ่ง รถที่เราไปทำคือรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายครับมันจะมีไฟแรงสูงเนี่ยอยู่ระหว่างรางใช่ไหมครับเมื่อคนเดินลงไปตรวจวัดเนี่ยหนึ่งมันมีความผิดพลาด2เกิดอันตรายกับผู้ปฏิบัติงานเราก็เลยออกแบบตัวรถที่ไม่จำเป็นต้องใช้คนที่ออกไปเดินตรวจวัดครับคือเรารถเนี่ยครับวิ่งไปกับตรวจวัดกับรางได้เลยคนนะครับ จะ อยู่ที่ station นะครับคอยมอนิเตอร์อย่างเดียวเลยไม่จำเป็นต้องไปเดินนะครับ2นะครับคันนี้นะครับ มันจะมีการวิเคราะห์ด้วยภาพนะครับโดยเอา AI เข้าไปจับนะครับความแม่นยำของตัวรถคันนี้นะครับก็คือถ้าในความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 มิลลิเมตรนะครับ กล้องนะครับจะใช้แทนตาคนสามารถดูได้ว่าอุปกรณ์จับยึดต่างๆเนี่ยอยู่ครบไหม เพราะปกตินะครับเขาจะใช้คนเนี่ยประมาณเป็น10คนในการตรวจวัดแต่ละครั้งครับก็ตอนนี้นะครับเราได้มีการไปวิ่งที่ในส่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับที่เชียงรากน้อยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นการทำ MOU ร่วมกันอยู่นะครับแต่ยังไม่มีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องครับครับรางวัลของเรานะครับก็จะมีรางวัลดีเด่นจากวช.นะครับแล้วก็รางวัลจากนานาชาติก็คืออย่างเช่นพวกเจนีวานะครับแล้วก็พวก ที่มาเลเซียนะครับที่ได้เหรียญทองมาครับประโยชน์ในการใช้งานนะครับคือตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกครับมันจะ1ลดคนได้นะครับ2ความแม่นยำที่ได้มาเหนือมากกว่าคนเนี่ยนะครับเพราะคนเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าณเวลาตอนกลางคืนเนี่ยไปวัดปุ๊บอาจจะมีความผิดพลาดเพราะมันใช้ตามองนะครับแต่อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำสูงครับครับก็ติดตามได้ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับขอบคุณครับ
ผมนายเอกชัยเมฆวันนะครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์เครื่องสาขาเครื่องกลครับในปัจจุบันนะครับรถไฟฟ้าหรือจักรยานยนต์ไฟฟ้าเข้ามาในประเทศไทยมีจำนวนมากขึ้นครับ แล้วก็มีการลุกไหม้มากขึ้นสาเหตุนะครับ เกิดมาจากแบตเตอรี่ เราเลยได้คิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อลดอุณหภูมิของแบตเตอรี่ครับ เพราะการที่ มันจะเผาไหม้ได้ครับ คืออุณหภูมิแบตเตอรี่จะสูง แล้วจะเกิดการลุกไหม้ครับ จุดเด่นของนวัตกรรมนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงแบตเตอรี่ครับผม เพราะมันจะทำให้ยืดอายุการใช้งาน แล้วก็จะทำให้อุณหภูมิของแบตเตอรี่ลดลงครับ เราได้นำไปใช้งานในการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว ไม่เน้นความเร็วครับ แต่เน้นการใช้งานที่ยาวนานประมาณ 1 ปีครับผม รางวัลการันตีก็คือ แบตเตอรี่ดีเด่นครับจากสมาคมยานยนต์ครับเป็นการแข่ง พลังงานแบตเตอรี่ครับ ประโยชน์การใช้งานครับก็คือถ้าเราใช้แบตเตอรี่นี้ครับจะลดอุณหภูมิของแบตเตอรี่ที่อยู่ในแบตเตอรี่ของยานยนต์ไฟฟ้าทั่วไปได้ครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานครับจะลด ค่าใช้จ่ายลงได้ครับใช้เป็นพลังงานสะอาดครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับสาขาเครื่องกลครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวัฒนัยศรีสกาครับ เป็นนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรสาขาประมงครับ สารเลี้ยงสีสำหรับปลาสวยงาม แนวคิดก็คือ ก็ผมเป็นคนเลี้ยงปลาครับเรียนทางสายประมงด้วยก็เลี้ยงปลาสวยงาม ชอบการเลี้ยงปลาสวยงามครับ ซึ่งการเลี้ยงปลาสวยงามเนี่ยนิยมสิ่งที่ในการเลี้ยงเนี่ยที่นิยมใช้ก็จะเป็นสารเลี้ยงสี ซึ่งสารเลี้ยงสีในปัจจุบันตามท้องตลาดนะครับ มันจะเป็นสารสังเคราะห์ ซึ่งตรงนี้ก็จะเรียกว่าไม่เป็นอันตรายอาจจะเป็นอันตรายต่อปลาสวยงามเนี่ยในระยะยาวได้ ดังนั้นเราก็จึงมีแนวคิดในการที่จะพัฒนาสารเลี้ยงสีที่ปลอดภัย ต่อปลาสวยงามก็คือเป็นสารเลี้ยงสีที่สกัดได้จากธรรมชาติ ซึ่งวัตถุดิบของเราก็จะเป็นดาวเรืองครับ ก็จะมีความปลอดภัย แล้วก็ ไม่เป็นอันตรายต่อปลาสวยงามครับ ในดาวเรืองเนี่ยที่เราใช้ก็คือในกลีบดอกดาวเรืองนะครับ ในกลีบดอกดาวเรืองเนี่ยจะมีพวกสารสีครับที่เป็นพวกซีแซนทีน แล้วก็รวมถึงลูทีนเนี่ยที่จะให้ความเป็นสีเหลืองไปจนถึงสีส้มเนี่ยเมื่อปลาสวยงามเนี่ยได้รับสารเลี้ยงสีพวกสารสีพวกนี้เข้าไปมันก็จะทำให้สีสันของปลาเนี่ยสดและก็เข้มขึ้นครับ ซึ่งสีสันของปลาสวยงามเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับปลาสวยงามได้ เคยมีการทดสอบครับ แต่ในรูปแบบก่อนจะเป็นรูปแบบน้ำก่อนที่จะมาพัฒนาเป็นตัวนี้ ซึ่งรูปแบบน้ำเนี่ยที่เราใช้ก็คือได้ผล ซึ่งศึกษาใช้ผล ศึกษาการทดลองเนี่ยในปลาหมอมาลาวีกล้วยหอม ซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือสีผิวเป็นสีเหลือง ซึ่งเราได้ทดสอบใช้สารสกัดรูปแบบน้ำแล้วเนี่ยผสมในอาหารเนี่ยเพราะว่าสีสันของปลาสวยงามเนี่ยมีความเข้มขึ้น แล้วก็แตกต่างกับปลาสวยงามที่ไม่ได้รับสารสีนี้ด้วยครับ จากการทดลองก็คือเห็นผลตั้งแต่วันที่ 7 ครับ ก็คือสัปดาห์แรก มีการก็ส่งประกวดที่ UBI ครับของม.ผลิตภัณฑ์เป็นสารเป็นเหมือนอาหารเสริมก็คือใช้คลุกเคลือบเสริมลงในอาหารเม็ดสำเร็จรูปของปลาสวยงามครับ ก็คือคลุกเคล้าแล้วก็ให้ปลากินได้เลย มันก็จะช่วยเร่งสีเพิ่มความเข้มสีของปลาสวยงามให้สวยงามขึ้น เป็นแบบผงครับคลุกกับอาหารเม็ดเนี่ยเป็นตัวอาหารเม็ดช่องทางการติดตามก็จะเป็น คันอาสาขาประมงคณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากทีมเนทาร่าคาเวียค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอผลิตภัณฑ์เบต้าคาเวียค่ะ จากเปลือกในแก้วมังกรนะคะ
แนวคิดของเรานะคะ เราอยากจะแก้ปัญหาเรื่อง food waste ค่ะเราเลยเลือกตัวเปลือกข้างในของแก้วมังกรค่ะ ที่ส่วนมากจะนำไปทิ้งเลยหลังจากแกะเนื้อออกมาค่ะ
โดยจุดเด่นนะคะ คือเปลือกในแก้วมังกรมันมีสารสำคัญที่มันสำคัญมากเลยค่ะ แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้กันมันมีเบต้าไซยานีค่ะ ซึ่งจะช่วยในต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็มีสามารถแบบว่าทำให้สีมันสดใสค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะ เราไม่ได้ใช้สีผสมอาหารหรือสีสังเคราะห์ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ไข่มุกป๊อปค่ะจากเปลือกในแก้วมังกรค่ะ ได้ประกวด Startup Innovation ค่ะ ได้รางวัลละ50,000 บาทมาค่ะ อันนี้มันไม่มีไขมันค่ะ ซึ่งถ้าแบบรับประทานในจำนวนมากอ่ะก็ไม่ได้มีผลต่อร่างกายค่ะ แล้วก็พอทานอันนี้ไปนะคะ ก็จะมีเบต้าไซยานีซึ่งจะช่วยในต้านอนุมูลอิสระค่ะทำให้คนกินไม่รู้สึกผิดค่ะช่องทางการติดตามคือเพจคณะการเกษตรนะคะ แล้วก็ของสาขาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีการอาหารนะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางFacebook TikTok ของเบต้าคาเวียค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ